วงในบอกว่าร้านมือสอง เชยขอโทษนะที่ต้องเล่นตาม spoil แต่ไม่เป็นไรเพื่อนผมเป็นนายกเซิร์ฟนี้ DMH โอ้ 12-0 ชนะแล้วไอ้เหี้ย นำซะขนาดนี้ แพ้ก็ไปกินขี้ไป120โอ้โหถ้า120ใบก็วัดยังไม่ได้นะ ผมคิดว่า เอาแล้วครับเป็นทางด้านของเอ้ยเอ้ยเอ้ยเชี่ยเดี๋ยวตกผม ฮัลโหลเพื่อนทำอะไรเพื่อน ทำอะไรเพื่อน ฮัลโหลเพื่อน บอลเพื่อน ทำอะไรเพื่อน ทำอะไรเพื่อน เพื่อนคุยกับกูไปก่อนดิเพื่อน ยูฮู เฮ้ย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  ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เลย เพื่อนเพื่อนไม่คุยกับเราเลยเหรอ เพื่อน เมมไป ไอ้เชี่ยมึงยิงโดนไหมน่ะ ไอ้บอล มันไม่ได้ยินผมเหรอวะไอ้บอลมึงได้ยินกูไหมเนี่ยเพื่อนกูไปเชียร์มึงนะเว้ย ไหนมันเห็นไม่ได้ทิ้งกันเว้ย อ๋อแล้วตอนนี้เป็นฝั่งเหมือนฝั่งบังบอลน่าจะได้เปรียบอยู่นะครับ เพราะว่าเห็นศพไดมอนด์เฮดถือเยอะมากเลย อะไรอ่ะรถแม็กลาเรน720ถูซูแต่บิ๊กโจ136 ล้านโอ้ย มันไม่พูดเลยเหรอวะ
เอาไหวเอาศพลงไปหลังคาคนศพลง
เฮีย เมมอยู่เมมอยู่
ใครอยู่หลังคามึงขนศพลงไปดิ
มันวิปเปอร์อยู่ เมมอยู่เมมอยู่เข้าใจได้เข้าใจได้ คมจัดเพื่อนคมจัด
ก็คมไม่คมก็มันโดนกูหมดอ่ะ
<laughs> ใช้ได้ใช้ได้
ล่วงหมดอ่ะล่วงโรยอ่ะ
มึงห้ามให้สกอร์มันสักสกอร์เลยได้ไหม
มันไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยกากไอ้สัตว์ ไปไปไปชิว
<laughs> มันเล่น story อยู่ แล้วมันขึ้นมายังไงวะกูอยากรู้ ใครเอามันขึ้นมา คือมันไม่ได้ไฟใหญ่เหรอ มันไม่ได้ไฟทั้งหมดหรือเปล่าเนี่ย เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตาย เฮ้ยไอ้เหี้ย EMP ห่อเลยห่อเลยได้ปะห่อเลยได้ปะ ห่อเลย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 ใครมีห่อห่อเลย ใครมีห่อห่อเลย <laughs> ไอ้หลอนี่ใช่พี่บอลหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้หลอพี่บอลมาดิพี่ผมมาเชียร์พี่โดยเฉพาะเลยเนี่ย
ตั้มสวัสดีครับ โอ้ยจริงเหรอครับสวัสดีครับตั้ม
รออะไรอ่ะ
โอ้โห มาเดินเล่นเหรอครับตั้ม
ใช่ครับผมมาดูเนี่ยครับดูลั่นครับ
โอเคครับ
<laughs> ห่อเลยนะห่อเลยนะห่อเลย
ถืออยู่เพื่อนก็ถืออยู่
ไม่เอาแล้วไม่กลัวแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนด่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันทำไมไม่ซ่อมวะ มันเป็นอะไรวะ ไอ้ มันชอบมีเหมือนมันชอบมีปัญหานะเว้ย ไก่รถซ่อมอะไรพวกเนี้ย พี่บอลไงพี่บอลไง Baby มีแค่เธอ Baby ผมน่ะมีแค่เธอเลย เราขับผมไปทำอะไรได้บ้างวะที่นี่มันมีแบบ งานอะไรแปลกๆวะ เนี่ยเขาทำอะไรกันอ่ะมันมีคนปะ มันมีคนปะวะ เข้าเมืองหน่อยตามเข้าเมืองอะไรอ่ะ เดือนอีกแล้วเหรอ โอ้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 ไอ้เหี้ย ฮัลโหลครับพี่โอเคครับ พี่บ๊อบอยู่ไหมครับ
พี่บ๊อบเหมือนจะไปทำธุระหลังบ้านครับให้ตามให้ไหมเอ่ย
อ๋อไม่เป็นไรครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
แล้วพี่นนท์เอ้ยพี่ชักอะครับ
ไม่มาครับวันนี้
อ๋อเห็นลาเขาหาลายาวเลยไหมครับ
ไม่ทราบเลยครับ
โอ้ขอบคุณครับพี่อันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อซัพพอร์ตครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมตั้มนะครับ
อ๋ออ๋อ ผมจำได้อยู่ครับเพราะว่า เคยเล่นด้วยกัน
โอเคครับพี่
ครับพี่
ขอบคุณครับ
ครับผม
ฮัลโหลนี่ใช่กีฬาไหมครับ
ครับ
อันนี้ใช่คีราไหมครับ
นนท์ครับนนท์
อันนี้นนท์เหรอ
ใช่ครับนนท์
กินขาด
นนท์จริงไหมนี่
จริงครับ
ที่ถามได้ไหมชื่อจริงชื่ออะไร
นนท์นะนนทการอ่ะ
นนทการ
อ่ะเผื่อไม่คุ้น
อ๋อขี้หีเหรอ <laughs>
ใช่ขี้เหี้ย เนี่ยคุ้นไหมคุ้นไหม
แต่ว่า ถ้าเป็นนนท์ตัวจริงต้องเต้นท่าลุงพลได้นะ
มันยังไม่มายังไม่มา
อ๋อโอเคครับ อันนี้นนท์ทำอะไรอยู่อ่ะ
เมอครับเมอ
อ๋อ โอเคโอเคเราไม่กวนนนท์ละ อย่าลืมกินข้าวด้วยนะ
ครับ อุ๊ยขอบคุณที่เตือนนะครับ
ไม่ควรไม่ควร เดี๋ยวไม่มีระบบมีรหัสมอสด้วย เอ้ยทำไมขึ้นไม่ได้วะ เอ้า ไอ้ เหี้ย อ๋อขอโทษ เผื่อล็อกรถ ฮัลโหลไปไหนอะนาย <coughs> ไปไหนครับ
รถน้ำมันหมดพี่
โอ้ สวยแล้ว
ใช่
เดี๋ยวผมเรียกคนแถวนี้มาช่วยนะ
มันต้องทำไงอ่ะ
ผมมีน้ำมันอะสนใจไหมอะ สนใจให้ผมช่วยไหม
อ่าพี่ใจดีไหมอ่ะ
พี่ใจไม่ดีหรอกแต่ว่าพี่ก็ชอบช่วยเหลือคน
อ๋อโอเคถ้าพี่ชอบช่วยเหลือพี่ก็ช่วยเหลือผมด้วยละกัน
พี่ทดสอบสังคมไม่เอาจริงอะ ตามจริงพี่นึกว่าเองเป็นโจรนะเนี่ยใส่หน้ากากเงี้ย
โอ้โห หน้ากากหน้ากากตรงไหนพี่ไม่ใช่หน้ากากพี่
มันคือแว่นใช่ไหม
ใช
ม่องไกลๆไง อ่าได้แล้ว
ขอบคุณมากครับพี่ใจดีมากเลยอ่ะ
แน่นอนพี่บ๊อบบี้โอเคเอง
ขอบคุณมากครับพี่
มองไกลๆนึกว่ามองแกงกามองอีกทีนี่ฝันนี่ว่า อ่า